สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องสาวออนคนบ้านป่าจ้า มาพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ้า มื้อนี้ก็ได้เข้าป่าหาเห็ดจ้า พิกัดมื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็มาลุ้นมาชมกันเบิ่งนะจ้าว่าสิหมานบ่จ้า เห็ดแดงก่อจ้า ดอกยังงามๆอยู่จ้า จูมงามขนาดจ้า เห็ดแดงก่อจ้า จูมน้อยหนึ่งจ้า แดงก่ออีกจูมหนึ่งจ้า ดอกยังงามๆอยู่เลยจ้ะ ดอกยังงามอยู่จ้า ดอกยังแข็งดีอยู่จ้ะ เห็ดแดงก่ออีกจ้า มีแต่จูมงามๆเลยจ้ะ จูมหนึ่งจ้า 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 เห็ดแดงก่อจ้า งามๆเลยจ้ะ จูมหนึ่งจ้า งามๆเลยจ้า เหลือตาเขาเจ้าจ้า นี่ก็ยังพอได้เก็บอยู่ คนก็หลายหลายจ้า ก็หมานแหน่อยู่จ้า เห็ดแดงก่อจ้า มีแต่จูมงามๆ พอได้แกงอยู่จ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เขามารับชมช่องสาวออนคนบ้านป่า ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม รอชมคลิปใหม่ๆจากสาวออนคนบ้านป่าเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ